สวัสดีค่ะปอนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เหลือกับเวลนิดนิดเดี๋ยวปอจะไปทำ quest ต่อนะคะ ให้เวลห้าสิบเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้ปอก็จะ <sighs> ปลดปล่อย หิวข้าวจัง นี่คือปอนั่งเล่นมาตั้งแต่ปอไปหาหมอกลับมาตอนประมาณบ่ายสาม แล้วก็นั่งเล่นยาวๆเลยนะคะ เหนื่อยมาก แต่ว่าเราต้องมีเป้าหมายนะคะ เป็นเป้าหมายที่ไปไม่ถึงเป้าหมาย <laughs> ให้สมกับชื่อคลิปเก่านี้ก่อนหน้านี้เนาะ โอเค อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อปอนะคะ ก็สน
หิวข้าวอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย ปออยากกินผลไม้นี่หว่า โอ้โห เวลานี้ปอไปเอาผลไม้จากไหนวะเนี่ย ลืม ปอลืมเลยอ่ะ อย่างที่บอกไปนะว่าปอนั่งเอาแต่นั่งเล่นไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นคนที่แบบใช้วันหยุดได้คุ้มค่ามากๆเลย พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์แล้วต่อไปก็วันจันทร์ คือแบบ ฉันพักแล้วหรือ <laughs> รู้สึกเป็นแบบพักที่ไม่ได้พัก เดี๋ยวปอไปเอาส้มมานั่งกินก่อนนะ หิวน้ำ ส้ม เดี๋ยว ไม่มีเล็บแล้วแก <laughs> โอ้ย มันการแกะส้มนะ มันต้องแบบเจาะลงไปใช่ไหม แล้วก็แขวก แล้วทีนี้พอไม่มีเล็บแล้วมันแบบ เจาะลำบากมากเลย สงสัยอะสิ ทำไมผู้หญิงไม่ไว้เล็บถูกต้องไหม คือจะบอกว่าการ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่คือ เอ่อ ที่ปอพูดนี่คือไม่ได้เพ้อเจ้ออะไรนะคะ แบบว่ามันวิ่งไปที่ทำ quest เนาะ ก็เลยพูดไปไม่ให้คลิปเงียบ คือจะบอกว่าการไว้เล็บยาวนะคะ ถ้าเกิดว่าบางทีมันก็แบบรักษายากนะคะ เพราะว่าจับนิดจับหน่อยแล้วยิ่งหน้าร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูแลรักษายาก ปอก็เลยไม่ค่อยจะไว้เล็บ คืออีกเรื่องนึงคือบางทีเราแบบเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ย ข่วนหน้าข่วนตาได้ได้แผลนะคะ ก็ ตัดไปเลยดีกว่า แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เฮ้ย ทำไมส้มมันมีดำๆอ่ะ เน่าปะนี่ ปอชอบกลิ่นเปลือกส้มมากเลยอะ แกะเราชอบวางทิ้งไว้ ไม่ได้ขี้เกียจนะคะ แบบไม่ได้ขี้เกียจเดินไปทิ้งนะ แต่คือมันหอมจริงๆ หวานเจี๊ยบ ทำไมปอไม่คุ้น quest นี้เลยวะ ส้มหวานมากเลยอะเสียดายซื้อมาน้อยไปหน่อย แทแนวเวลสี่เก้าแล้วอุ้ยสี่เก้ากับอีกสิบเอ็ดเปอร์ อ่ะจริงๆนะคะปอไม่ได้บอกคนเกมนู้นเลยนะคะว่าปอมาเล่นเกมนี้ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นมันต้องแบบ มีการงอนกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นปอก็เลยมาเล่นแบบเงียบๆ ก็ยังโชคดีนะคะที่ว่าสองเกมมันสามารถ on พร้อมกันในเครื่องเดียวได้ โอ้ยไม่งั้นปอต้องแย่แน่ๆอ่ะ อ่า อืม สดชื่น <laughs> สรุปคลิปนี้ไม่ได้อะไรนอกจากส้มนะคะ สนทนากับเจน เดี๋ยวปอจะแบ่งมาอัพฝั่งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปอรู้สึกปอเริ่มมีปัญหายิงพวก ไม่ใช่ยิง ฮิลสายชิดเขาไม่ค่อยเข้านะคะ เพราะว่า เอ ที เค มันมีผลกับการฮิลด้วยเนาะ เสียงเคี้ยวปอเข้าไมค์ไหมนี่ คอแห้งแล้วก็ร้อนมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวปอสักพักปอต้องไป Fall Guys กับเพื่อนตอนเที่ยงคืน คือไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยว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 ซุบซิบซุบซิบ ไม่ใช่อะไรปอซื้อเกมมาเมื่อคืน สองร้อยกว่าบาท ปอต้องแบบเล่นให้คุ้มนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าปอไป Fall Guys บ่อยๆ เดี๋ยวปอจะไม่มีเสียงเก็บไปทำอย่างอื่น โอเค เฮ้ย ปอขอตี้ เอ็ก พี ด้วยดีกว่า ป่ะ
招待されているの？誰からかな？
おお、来ましたか。
มันมีส้มไม่มีเม็ดไหม เอาแบบหวานๆนะ แล้วคือมอนลุมเต็มเลยไม่ตีไปตีตัวที่อยู่ไกลที่สุด เฉียบ เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ ใช่ปะ ที่เขาตี ที่เขาช่วยตีเราตอนแรก เอ้ย ที่เขาช่วยเราตีตอนแรกๆใช่ไหม อย่าใช้คำว่าช่วยเราตี ให้เขาว่าทำ quest ทางเดียวกันดีกว่า กินส้มต่อแล้ว หืม หืม ถ้าปอแกะนะ แกะส้ม <laughs> ยังไม่จบเรื่องส้ม ถ้าปอแกะส้มทิ้งไว้นะ โลนึงก็หมดวะ หวานมากเลยอ่ะ โลละเจ็ดเก้าเนี่ย ไม่รู้ ไม่คิดว่าวันจะหวาน คืออันนี้ป้า สำลักส้มเลย คืออันนี้ป้าซื้อในห้างไง เขาไม่มีแบบ แบบชิมได้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย อืม ปอก็เลยไม่รู้ว่ามันจะหวานหรือเปล่า คุยแต่หวานเจี๊ยบเลยว่ะ หวานจนเสียดายเลยอะ ถ้าไม่ติดว่าอยู่ไกลนะ <laughs> คนนั้นไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เก้าเจ็ดเปอร์ เฮ้ย เอาว่ะ ปอส่งอีก quest หนึ่งเวลปอก็ up แล้วมั้งเนี่ย อ๋อ ที่เขาบอกว่าปลดตอนสี่โมงอะไรนั้นแน่ๆเลยอะ มันมันมีแค่นี้เหรอ ปออยากได้อีกสักตัวปอไปแจมตัวนู้นได้ปะ นั่นน่ะเขาตีอยู่เขาตีอยู่ เออ นั่นน่ะ แค่นั้นแหละ เห็นปะปอได้ห้า หก หันแน่ จบ อยากกินส้มอีกอะ <laughs> คืออันนี้ปอว่านะ ไม่ได้คอแห้งปอว่าหิว ห้าสิบแล้ว ฮูยา โอเค Mission Complete นะคะ ตอนนี้เวลเกมก็ตันอยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ ก็ เดี๋ยวปอก็ต้องขอตัวลาจบคลิปไปเท่านี้ก่อน แต่ว่าปอก็จะยังคงแวะเข้ามานะคะ เพราะว่าแต่ก็คงไม่ได้แบบเล่นทีละชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงขนาดนี้แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวปอต้องแบ่งเวลาไปอีกเกมนึง เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็เดี๋ยวโอเคว่าเดี๋ยวปอปอจะแวะเข้ามาแหละ เนาะ เพราะว่าปออยากแบบอยากเล่น แบบแบบแบบอยากเล่นคลาสอื่นด้วย แต่ว่าอย่างที่ปอบอกไปว่าคลาสที่ปออยากเล่นตอนนี้นะคะ ก็คือ Magic Shot นะคะ หรือว่า เอ่อ Cannon อืม ก็มันก็น่าเล่นดี น่าสนุกดี โอเค เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ เจอกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ